ก็สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับเมื่อกี้ก็รอนานมากครับ
เหนื่อย
ไอ้เฮียเรียกมาตั้งแต่4 โมงเย็น ใน YouTube ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับผมตอนนี้เราเปลี่ยนมาไลฟ์ใน YouTube กัน
ครับผม
ฝ่ายเทคนิคมีปัญหา ไม่ได้มีปัญหากับเครื่องนะ มีปัญหากับไอ้มาร์กเนี่ย
มาร์กนี่ใช่มาร์กโอมาไหม
ไม่ใช่ไอ้มาร์กสักกระเบือเลยนะ
มาร์กสักกระเบือนะครับก็ขอเพลงได้นะครับเล่นได้จะเล่นให้นะครับจ่ายตังค์พวกกูด้วยนะฮะ ไอ้เฮียช่วงนี้กรอบ
กี้จบไปกับเพลงที่ชื่อว่า
หวังดีเสมอครับโปเตโต้นะครับ
อ้าวเมื่อกี้ก่อนไลฟ์มึงบอกชื่อเพลงว่าอะไรนะแต่ทีเงี้ยเรามึงไม่เล่น <laughs> กูรออยู่หวังเสมอเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวทักทายก่อนนะครับพี่แจ๊บฮ่าฮ่าฮ่าครับสวัสดีครับมึงเป็นใครเนี่ย
อ๋อนะเมื่อกี้แล้ว
มึงไปกับกูไง
อ๋อ
ที่มึงไปกับกูอ่ะ
อ๋อ
มึงจำน้องไม่ได้เหรอ
เละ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 
เป็นเด็กเทปนะครับ
วันนี้มีธีมใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นดรีมนะครับชัดเจนนะครับนะฮะเป็นยุคตอนที่สมัยพวกเรายัง ไร้ขนนะฮะ
คอมเมนต์เข้ามาว่าอะไร
ว่างแล้วแวะเพชรบุรีโอ้โหเฮีย
ต้องใช้คำว่าแวะเหรอ
โอ้โหเฮียความดันกูขึ้นเลยเฮีย
แบบไม่ใช่แบบลาดกระบงลาดกระบังนี่แบบอยู่ใกล้ๆนะ
ไอเวบอกเก็บฟันหน่อยครับ เก็บฟัน นะฮะก็ขอพูดอย่างหนึ่งนะครับไอเว เด็กๆอย่าถือสานะครับอย่าเก็บไปใช้นะครับไปคุยกับพ่อกับแม่ไม่ได้นะฮะ
เด็ก เด็กดูไม่ค่อยเยอะหรอก <laughs> มีแต่พ่อแม่ดูเนี่ย แค่แชร์ไปเนี่ยพ่อแม่ดูทั้งนั้น
อ๋อนี่เขาขอเพลงท้าชนนะครับท้าชนคลาชเดือดเกินไปนะฮะ
ร้องได้
ร้องไม่ได้ด้วยเฮีย
ขอเพลงได้ขอเพลงได้ขอแล้วโอนมาด้วย คอมเมนต์ล่าสุดขึ้นมา
อย่าเอามือที่รัก พี่แบงค์ไงพี่แบงค์ก็ชอบพูดแบบนี้นะฮะอย่าเอามือที่รักขอเพลงใจไม่ด้านพอนะฮะอลิสมันเลยโอ้โห
นั่นนะ โอ้ย
โอ้โห ไอตองลองร้องดิ
โอ้ยมึงร้องได้ไหมล่ะ กูว่านี่อยู่ยิ่งกว่ามึงอีก
อย่างที่บอกนะครับมันในยุคเทปนะฮะก็ขอได้นะครับอลิสมันก็ขอได้นะครับแต่กูเล่นไม่เป็นนะฮะ
<laughs> ลองขอเข้ามา
ไอเฮียก็เก่าไปนะฮะ
ลองขอเข้ามาถ้าเพลงนี้เล่นไม่ได้ลองขอมา10เพลงมันต้องโดนสักเพลงเหรอวะ
สักพักแม่งขออลิสมันต้อมเรนโบว์อะไรพวกนี้มาเลยนะ ไอเฮียเข้าไม่ถึงสักเพลง เราเล่นแบบของเราดีกว่านะฮะ ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้มึงดูกูก่อนนะฮะเพราะกูมานะกูรอนานนะ ให้โอกาสกูฉายแสงก่อนนะฮะ
ไม่เขาขอเสียงให้มึงทำเสียงอย่างเดียวเจ้าเจ้าอะไรของมึงนะ
นั่นแรปเอก
หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขาสวัสดีครับแจ๊บU19สวัสดีนะครับ ทำไมต้อง
U19 นี่คือ
ชื่อวินที่มันขับเปล่า
ไม่ใช่เด็กอายุ19นี่แหละ
หาเรื่องคุกไอ้
เออ
วันนี้กูไลฟ์ถึงเที่ยงคืนเลย
มา
เฟซบุ๊กก็ได้เฮียบ้านกูก็ได้หรือเปล่า
น้องจ๊ะบอกว่าเสียงกระแทกจังเลยค่ะ
โอ้โหกระแทกอะไรจ๊ะ
กระแทกหูเหรอ
กระแทก
ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับดูดเสียงไปเมื่อกี้
มีขอเพลงมาอีกหนึ่งเพลง
ครับเพลงอะไรกัน
ชาวนากับงูเห่า
เอา
อ๋อได้เลยนะอันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีพี่
คนที่ไหนวะเนี่ยเฮ้า
ผมจะพูดให้พี่เอกนะฮะ พูดให้พี่เอกหน่อยนะครับมึงอ่ะตอนเวลาเรียนไม่ตั้งใจเรียนพี่
มีพี่เอกพิมพ์มาบอกว่าชาวนากับงูเห่ามาเดี๋ยวให้100เล่นเพลงนี้พี่เอกบอกว่าให้100
โอ้โห
โอเคได้เลยจ้ะ
บาท
100กี่คนครับพี่เอกครับผม
พี่กรุณาช่วยดูด้วยนะฮะเราจะรอจนกว่าพี่เอกจะโอนตังมานะฮะแล้วเราจะเล่นนะฮะ
อ๋อ ทีมงานบอกว่าโอนมาก่อนเดี๋ยวเล่นให้
ไป ด้วยพินโย ด้วยพินโย Yeah. ปั๊บปั๊บเย่
เฮ้ย
พี่เอกครับคุณสุทธานะครับคุณสุทธา100 บาทกูยังไม่เห็นเลยนะพี่นะ โอนมาแล้ว100นี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องซันด้วยนะครับน้องซันที่ชื่อน้องซันนะน่ารักมากที่ขอเราแต่แพ้นั่นแหละ
ขอบคุณครับผม แล้วแต่แปลเวอร์ชันแล้วแต่มึงไง เนี่ยตอนกูไปแทนก็อย่างเงี้ยกูตอนเอากูไปแทนกูเอ้ยเล่นโฟกสองคนชิวๆสบายๆไปถึงไอ้เหี้ยกีตาร์โปร่งพวก drop สายไอ้สัตว์ หมดกันความชิวกูเหี้ย
One, two, three เสียงนกเสียงกาหลับตาใช้ใจบอกไม่ต้องฝืนไปข่มขืนใจ
ตอนนี้ถ้ายอดถึง 25,000 นี่
ทำไมครับ
ได้เบส1ตัวนะครับผม
ครับผมโอเค ตัวไหนตัวที่เก็บไปแล้วอ่ะ
เป็นเบสหัวตัดนะฮะ
พวกเราก็ไลฟ์กันทุกวันนะครับจันทร์พุธศุกร์เสาร์2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็จะมีดนตรีนะครับเปลี่ยนเวียนเปลี่ยนหน้ามาให้พวกเราได้เห็นได้ชมกันบางคนก็หล่อนะครับบางคนก็ขี้เหร่นะฮะโดยเฉพาะพวกเรานะครับ
ละ อ๋อเหรอ
หล่อนะครับหล่อนะ
เละ
วงดีๆมันจะเล่นวันศุกร์อะอะไรประมาณนี้ กลับมาเรื่องเบสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมมาแล้ว
เดินมาข้างหน้าลูกเดินมาข้างหน้าไอเดินมา
ตัวนี้เป็นของนี่ตากล้องของเราฝากขายนะครับ
ครับผม
25,000ซื้อมา2,500นะครับผม
โอ้โห
มีได้ข่าวมีหลายคนอยากฟังเสียงไง
โอ้โห
Enter Sandman ก็มา
Enter Sandman เหรอจ๊ะได้ไหมล่ะเอาพวกเราอะ
บอกแล้วเมื่อกี้แล้วแต่แป๊บยังเล่นได้เลยเฮียไอ้เฮียเพลงไม่น่าเล่นได้เสือกเล่นได้เนี่ย คันมืออย่ากดโอนไอ้สัตว์เอ้ย
อยากกด <laughs>
ที่เราว่า
ล่าสุดแกขอเพลงสู้นะฮะ
โอ้โหลำบากกูด้วยเฮียกระเดื่องเดียวไง ไม่ได้ปะวะ
เออ
Exit light enter light take my hand You're to never never lie
โอ้โหเบสเสียงโคตรดีเลย
นะฮะ
ไอ้เหี้ยโคตรขายของ
โอ้โหเบสเสียงดีไหมครับ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์เบสตัวนี้ไม่ใช่เสียงดีเสียง E flat
ครับผมตอนนี้เป็น
บอกไว้
E flat อยู่นะ
อีก100มาโอนก่อนแล้วจะเล่น
มายอดขึ้นปุ๊บเล่นปั๊บเลยเนี่ย
ไอ้ซันพี่ไม่ได้เคี่ยวนะเว้ยแต่โอนก่อนแล้วกูค่อยเล่น นะฮะ
เนี่ยให้รู้ว่ากูเล่นได้
ก็ให้ <laughs>
<laughs> ให้รู้เฉยๆว่ากูเล่นได้
มาแล้วนะ
ขอบคุณอีก100 บาทครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณน้องซันมากๆเลยนะครับ100 บาทน่ารักมากเลยนะฮะ
ไม่เพลงนี้เดี๋ยวกูเล่นให้2 รอบเลย มึงเช็คดีๆนะว่าใช่คนนี้โอนมาหรือเปล่าไอ้เหี้ย ขึ้นมาไอ้สัตว์ผิดคนไม่ใช่โอนกูไม่ใช่คนนี้ ล็อกชิบหายตอนแรกกูตั้งใจว่าวันนี้จะมาแบบธีมแบบเพลงเก่าๆช้าๆเริ่มไม่แล้วเริ่มไม่แล้ว
เดี๋ยวนะคอมเมนต์นี้นะครับมือกลองครับเกมโชว์อีกสักรอบหน่อยนะฮะ <laughs> เพื่อเพจนะฮะเรียกยอดบริจาคนะฮะจะได้มีเรื่องคุยกันยาวๆนะฮะ
กูว่าเดี๋ยวมึงได้เปลี่ยนมือกลองแล้ววงมึงไง ฝนตกไหม300 บาทถ้าร้องโอนเลยเดี๋ยวเล่นให้2 รอบเลยพี่
เดี๋ยวมึงถามกูก่อนกูร้องไม่เป็น
กูร้องได้เดี๋ยวกูร้องให้ก็ได้ถ้ามึงร้องไม่ได้อะมา
อ่ะมึงร้องอ่ะมึงร้องอ่ะ
กูร้อนเงินกูร้อนเงิน แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ เขียนมาว่าน่าจะร้อนเงินจริงร้องเองเฉย ใช่กูร้อนมากตอนเนี้ย แห้งกรอบหมดแล้วเนี่ย
นะครับ KT วิมลเศรษฐ์นะครับขอมนุษย์ค้างคาวนะครับแต่ให้มือกีตาร์ร้องนะครับจ้าง200นะฮะ
โอ้โหมีเลือกตัวด้วยนะฮะตอนนี้
เลือกตัวนะครับเมียมันเองนะฮะ
ร้องได้ไหนอะไร
FC พี่แจ๊บครับขอบคุณครับ
มี FC กูด้วยเป็นไงกูไม่น้อยหน้าหรอก FC ตองครับ
<laughs>
<laughs> แต่ละกูขิงด้วย
บอกว่าเพราะจังเพลงนี้นะฮะ
แต่ถ้าจะเพราะกว่านี้ถ้าไม่ใช่กูร้องอ่ะ เวลากินน้ำต้องเอามือปิดโลโก้ไว้นะครับ
นี่ถ้าเข้านี่เปิดเลยนะเนี่ยถ้าเข้าได้เลย แต่ไม่เข้าไง ปิดไว้ปิดไว้
แท็กซี่มาแล้วคิดถึงฉันไหมได้ไหม ไม่หมายถึงว่าคนโอนอ่ะโอนมาให้กูก่อนได้ไหม เดี๋ยวกูเล่นให้
ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร Yeah เมื่อเราต้องขาดยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ
อ่ะดูดิยอดเข้ามายัง เนี่ย
มายังวะ
กูเบรกท่อนฮุกไว้
โคตรหิวอะยังไม่มาไม่มาไม่มา
ยังไม่มาเลยยังไม่มา
ยอดยังไม่มายอดยังไม่มา เหมือนแบบเรา CF ของอ่ะเรา CF ของมันก็ต้องโอนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ เขาได้อะไรเนี่ย นี่เปิด YouTube ไม่ต้องเสียตังค์เลยนะ
ไปบอกเขาทำไมล่ะ
ชื่ออะไรนะที่จะโอนอ่ะ
กระแตนะฮะกระแตนะฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับเมียมันนะฮะ เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ บอกหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกัน วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกบาททุกสตางค์นะครับที่โอนมานะครับสำหรับนักดนตรีคนไหนนะครับวงดนตรีวงไหนสนใจนะครับอยากจะมาเล่นนะครับก็ลองติดต่อ
ผม
inbox มาได้นะครับ
ใช่ครับ
ชื่อ Facebook ก็ห้องท้ายบ้านนะครับ
ใช่ครับผม
ส่วน YouTube ก็เป็นสวนสนามครับผม